ตอนนี้ผมเริ่มโปรเจกต์ใหม่แล้วครับ ผมปั้นองค์รอเก้าทรงเวสป้าครับ เนี่ยครับ ได้โครงสร้างขึ้นมาละ ยังไม่ได้ใส่ แบบว่าเสื้อเชิ้ตไม่ได้ใส่กางเกงสแล็กยังไม่ได้ใส่รองเท้าทำเป็นโครงสร้างเลยผมก็ไม่รู้ไม่ถูกสัดส่วนอะไร <laughs> กราบขอโทษนะครับ เหลือองค์เจ้าหญิง คงเป็นองค์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นะครับ เนี่ยตอนพะเยา มีโพลีกอน เดี๋ยวผมจัดการโพลีกอนตรงนี้แป๊บหนึ่งโอ้โหอะไรยังไงอยู่เนี่ยโอ้ยอันนี้เราก็ดีหมุนก็ดีไม่ได้หมุนอะไรเลยเลยนี่มัวแต่ดูปรับขาปรับแขนอืมปรับโพลีกอนหน่อยแป๊บนึงโอ้ยไม่ขยับเลยโพลีกอนผมไม่กระดิกเลยพิกเซลอะไรเยอะจัดแล้วใส่จะดับอ่าลบได้ละก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนนะครับ เพราะว่าผมก็ปั้นไว้มีอารมณ์หรือไงผมก็จะมาทำนะครับ ก็ปั้นไว้ทิ้งไว้ ดีไม่ดีอาจจะเป็นงานอื่นนะครับ โอเคครับ ขอให้องค์รอเก้าผมก็มีแบบอยู่มุมเดียวนะ <laughs> องค์รอเก้าทรงเวป้าคุ้มครองทุกคนนะครับ เดี๋ยวโน้ตจะใส่เครื่องใส่เสื้อเชิ้ตใส่กางเกงสแล็กรองเท้าท่านแล้วครับ แล้วก็เวป้าก็มีกระจกด้วยต้องปั้นกระจกใส่นะครับตรงในหลวงทรงเวป้าทำไมทำไมสีเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบหนึ่งใครสนใจทำเป็นจี้ห้อยคอหรืออะไรก็ติดต่อมานะครับแล้วก็ไม่เคยจะทำเป็นทางตรงไหนนะเหลือเสื้อเชิ้ตเกงสแล็กรองเท้าพอเสื้อเชิ้ตเกงสแล็กรองเท้าก็ไปพระองค์เล็กเลยหรือจะทำโครงพระองค์เล็กเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ก็ไม่รู้นะก็อ้างอิงมาจากรูปนะครับ ไม่รู้มุมเนี่ย มือนี้โนก็ปล่อยโนก็ไม่ได้กำขาด้วย อาจจะ งานหน้ามือจะจับ จะจับแฮนด์แล้วนะครับ โอเคครับก็ปั้นกระจกหลักๆปั้นกระจกไม่รู้สัดส่วนเหมือนเวป้าจะเล็กไปเดี๋ยวลองใส่กระจกก่อน ถ้าไม่ได้ก็ ขยายขึ้นอีกเวป้า ถ้าเกิดทำเป็นจี้ห้อยคอ ไม่ต้องมีฐานก็ได้ผมก็ทำให้ได้นะครับตัดให้ได้แล้วคุณก็ไปใส่จี้ห้อยคอเลย องค์รอเก้าทรงเวป้า คุณก็ผมจะหล่อเป็นแว็กหรือคุณบูชาไฟล์ผมไปก็อยู่ที่หมื่นห้าหรือคุณจะเอาแค่แว็กเพื่อไปเข้าโรงหล่อจิวเวลรี่ก็คุยกันนะครับ ก็ถ้าเกิดไม่ใช่ไฟล์ก็คงเป็นแค่แว็กแว็กก็คงเป็น เรซิน เรซินเป็นหลักแล้วก็ค่าฉายแสงแล้วก็ค่า support อะไรเงี้ยก็ดู ถ้าไม่ยุ่งยากก็ไม่ค่า support ค่าเรซินค่าฉายแสงอาจจะรวมอยู่ด้วยกันเลยก็คุยกันมาคุยกันนะครับ โอเคครับ องค์ละเก้าทรงเว็บป้าครับ โน้ตหยุดแล้วไปกินข้าวก่อน <laughs> ช่วยแม่เก็บร้านมาพรุ่งนี้อาจจะทำอาจจะได้เห็นท่านใส่สแล็กท่านใส่เสื้อเชิ้ตนะ หรือทำองค์พระองค์เล็กองค์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ เดี๋ยวผมนั่งวิเคราะห์ก่อนขนาดเนี่ยจากในรูปผมมีอยู่รูปเดียวนะผม อาจจะตัดทำนางพยาบาลด้วยก็ได้ครับ โอเคครับก็เห็นศิลปินหลายคนปั้นถ้าเกิดโน้ตปั้นไม่เก่งปั้นไม่เหมือนปั้นไม่สวยไงกราบขอโทษนะครับ แล้วก็ใช้อารมณ์ตัวเองเป็นหลักอะไรเงี้ย ความเป็นตัวเองเข้าไปทำให้ดูรู้เป็นท่านนะองค์ในหลวงรอเก้าทรงเวปป้ากับกับองค์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ใช่ไหมครับ ขอให้องค์ในหลวงรอเก้าคุ้มครองทุกคนเลยนะครับเดินทางกันปลอดภัยมีความสุขกันทั้งโลกเลยครับ เราพูดจาอะไรไม่ดีไปตอนเช้ากราบขอโทษครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูงานกันต่อครับกินข้าวกันครับ <laughs> โอ้ยไปดูแม่โดยช่วยเก็บมายกตู้กาแฟอะไรนะโอเคครับอยู่สวนห่างเก้าเหลี่ยมข้อของลพบุรีครับแต่ร้านพุทธศิลป์ครูโนตลพบุรีไม่แต่ร้านพุทธศิลป์สามดีครูโนตลพบุรีรับสอนรับงานศิลปะศูนย์เก้าสองสี่แปดห้าสี่เก้าสามห้ายุคภูมิแม่งเหล็กโน้ตครับไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันต่อดีไม่ดีคืนนี้อาจจะทำเลย ไปในองค์เรารอเก้าคุ้มครองทุกคนนะครับ ไปแล้วครับ เจอสิ่งดีๆโชคดีกันทุกคนเลยมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ